กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้เราจะมาดูคลิปกันเลย พี่ไอวิลเลียม10 ล้าน subscriber จะเป็นยังไงผมจะแกล้งให้เตยดู เฮ้ยพาย บิ๊กอยู่นู่นดิมันขนของอยู่กับเอเชีย แล้วโน้ตจะขนของไงอ้าวเฮ้ยเตยทำอะไรเล่า อย่าขวางสิโน้ตอะอย่าขวางก็ได้ละมั้งวันนี้เดี๋ยวผมจะแกล้งกัน วันนี้เนี่ยไทยเนี่ยอยู่ในรถแวนนั่นแหละ แล้วในเติมน้ำมันนั่นแหละนะเติมน้ำมันนั่นแหละคือเอาจริงๆครับผมก็คือการไปเนี่ยคือการแกล้งหรือเปล่าผมเตยและผมเดี๋ยวผมจะแกล้งกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ ดูนะ ดูนะบิ๊ก วันต่อมาใช่ไหมล่ะ ไอ้นี่มันคือรถแวนวันนี้ตอนนี้มันคือตรงนี้แหละเฮ้ยแล้วตอนเนี้ยมันกำลังมาใช่แล้วต่อไปมันคือการวิ่งคือวิ่งแม่งเลย เฮ้ยไป เต้ยวิ่งเลย วิ่ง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 เดี๋ยวก่อนเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้า โอเคโอเคเฮ้ย บิ๊กเข้ามาขึ้นด้านซ้ายด้านหน้าโอเค มาแล้วได้แล้วโอเคอ๋อนี่เดี๋ยวผมจะใส่เสียบกันดีกว่าแจกไพน็อตเลย โอเค การแกล้งก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเฮ้ย วันนี้การแกล้งก็เสร็จแล้วเรียบร้อยฉันเต้ยนะแกล้งเสร็จแล้วเฮ้ยแล้วข้างหลัง เฮ้ย บิ๊กขอดูหน่อยดิ ไปถึงดูอะไรอ่ะดูไอ้ข้างหลังนั่นแหละมีของอะไรบ้างไม่รู้ดิ มาเราจะมากันเลยนะ แค่กระป๋องกระติกน้ำ2 อันน่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ส่วนใหญ่นะ หัวใจไม่ใช่แล้วอ่ะไม่ใช่การแกล้งแล้วอ่ะ หัวใจจริงๆ ไผ่วางซ้อนแผนเปล่าเฮ้ยใช่เฮ้ยบิ๊กมึงวางซ้อนแผนได้ไงฮะแล้วนายร่วมงานกับไผ่ใช่ไหมล่ะฮะอยากหาเรื่องไงแอบจับรถผิดคันเปล่าน่าใช่แน่นอนว่าจับรถผิดคันเปล่า น่าจะใช่แน่นอน ไม่น่าจะใช่จับรถผิดคันใช่ วันนี้มีตั้งค่าหัวอีกแม่งเลยตั้งค่าหัวมี หัวใจแหละ อันนี้คือความรักสุดยอดแม่งต้องรีบแหละ เฮ้ยคิดอะไรออกเฮ้ยห้ามออกไปครับได้ห้ามออกไปมีคนอยู่เฮ้ยใช่มีคนอยู่แต่ว่ามันไม่มีคนอยู่หลักนะตั้งหากเรานี่ไงกระติกน้ำ โอ้ และไปร้านขายเนื้อหรือเปล่านะเอาจริงๆน่าจะใช่แน่นอนนะครับบิ๊กน่าจะร้านขายเนื้อ น่าจะได้อยู่แหละมีอีกอย่างหนึ่ง นั่นแหละก็คือการส่งไปในร้านเนื้อนั่นแหละร้านเช่าของเนื้อนั่นแหละ นะ ก็บอกอยู่นะ นี่ในนี้มีลอนดอนก็เลย ไปทดสอบดูแล้วกัน เนื้อ นี่มันใช่เนื้อหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะไม่ใช่นะ รับแค่ไก่กับหมูครับ ว่าไงเต้ย มันรับไก่กับหมูแต่มันรับหัวใจอะไรอย่างนั้นนั่นแหละนะ คือมันมีปัญหานิดนึง รับหมูกับไก่แล้วแหละ ก็ยังคิดไม่ออกอยู่ว่า นี่ hospital นั่นแหละคือโรงพยาบาลนั่นแหละและลองดูด้วยกันนะ
What are we doing at the hospital?
วันนี้เดี๋ยวผมจะนั่งกันก่อนดีกว่า แล้วจะมีปัญหาไหมอ่ะน่าจะมีปัญหาไม่มีปัญหาหรอกนะตั้งหากล่ะเดี๋ยวผมจะโทรศัพท์หา เพราะไงฮะ ฉันรู้นะบิ๊ก ฉันรู้นะว่าทำยังไงก็ไม่รู้ดิก็น่าจะฉันว่านะไอ้ของเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้แต่มาใส่เพื่ออะไรไม่รู้ น่าจะใช่แน่นอนว่ามาใส่ไปเพื่อ ลองดูติดตามเลยนะ ชิปให้แล้ว อะไรอะไรเต้ยเต้ยอะไรเป็นไร วิ่งวิ่งวิ่งเลยแล้วเข้ามันดิ้นแล้ว ตอนเนี้ยอูชิปให้แล้วชิปให้แล้วก็จริงๆกันเนี่ย ต้องส่งไปในนู่นและอีกอย่างหนึ่งกูไม่ได้ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกันด้วยนะบิ๊กนั่นฉันรู้นะนั่นก็รู้ไอ้ด้านหลังเนี่ยมันคืออะไร โอเควิ่งเร็ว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  โอเค โอเคเอาไว้ตรงนี้แหละน่าจะใช่ ปิดเพลงกัน โอ้ยไม่พอใจปิดแม่งเลยคืออีกอย่างนึงนะไอ้ของที่มันชิ้นลับๆเนี่ยไอ้กระติกสองกระติกเนี่ยมันก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันคือก็ยังไม่รู้นะมันเอาจริงๆจริงๆมันคืออะไรแต่ มันก็ใช่นะครับผมน่าจะใช่แน่นอนนะเอาจริงๆก็เหมือนกันนั่นแหละ คือวันนี้มันก็ว่าวันชิบหายวันชิบหายไปหนึ่งวางซ้อนแผน วันนี้เดี๋ยวผมจะวางใกล้ๆดีกว่า ใช่แน่นอนนะ นี่ไงตรงนี้แหละ ร้านขายของนั่นแหละ ร้านขายรถยนต์ โอเค ถอดออกสตาร์ท เอาออกเลย นี่เปิดออก เสร็จสิ้น กูรีบวิ่งหนีแหละ รีบกระทันหันละปิดเลย เปิดประตู เร็วเข้า เร็วเข้า ใครเป็นคนขับทิ้งแม่งเลย โอ้ย วิ่งดีแล้ว วันนี้มันก็เป็นวันผิดพลาดนิดหน่อย น่าจะเป็นวันผิดพลาดนะ วันนี้วันชิบหายไปสามสี่อัน ก็ยังไม่รู้นะว่า Paiwiliam นี่10 ซับตะไคร้แล้วครับพี่ นี่ครับผม น่าจะใช่เหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวจริงเลยว่ะ เฮ้ย นี่ไผ่ติเต้ย sorry bro ขอโทษน้องชาย ไอ้ไผ่เนี่ยมันทำยังไงก็ไม่รู้ อีท่าไหนก็ไม่รู้ รถบัสนี่ไง ไอ้รถแวนนี่ไง วันนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจำชมคลิปใหม่ๆนะครับผม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
But I love it. And I know she'll be the death of me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. All the misery was necessary when we're deep in love. This I know, girl, girl, I know. She told me don't.
3, 2, 1, go!